สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมีให้ชมทุกๆวันนะครับวันละสี่รอบนะหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นนะครับอันนี้ก็คือรอบเที่ยงนะจะออกเวลาเที่ยงคือเที่ยงครึ่งนะครับทางช่องเก้าเท่านั้นนะครับเป็นเลขทางช่องเก้านะส่วนท่านใดจะนำไปใช้ทางช่องตลาดก็ พิจารณาดูก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเพราะมันมาด้วยกันบ่อยนะครับมันเป็นระยะเวลาที่ออกใกล้เคียงกันเลขมันก็ย่อมเป็นตัวเดียวกันได้นะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเน้นบนนะครับเน้นบนนะอันนี้นะอ่าเน้นบนโดยเฉพาะนะครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหุ้นไทยเที่ยง สาม สี่ ห้า หก นะครับบนนะ ห้าขอเลือกที่ห้ากับหกนะใครชอบสามกับสี่ก็จัดไปนะครับ อ่าเรามาจับคู่กันให้คราวนี้นะครับ อ่า ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ ห้า สาม ห้า สี่นะครับมันจะเวียนกันอยู่ในนี้นะ อ่า หกก็ หก เจ็ด หก แปด หก สาม หก สี่นะครับอืมกันกันไว้นะกันกันไว้เผื่อมันนั้นนะครับอันไหนที่ยังไม่จับคู่กันสาม สี่ สี่ สามเนาะ สาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สามมีแล้วสาม หก หก สามมามีแล้ว สี่ สี่ ห้า ห้า สี่มีแล้วสี่ หก หก สี่มีแล้ว ครับห้า หก หก ห้าเอออย่าลืมห้า หก หก ห้าด้วยนะ มันชอบเบิ้ลนะ กันกันไว้หน่อยนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นทางเลือกเฉยๆนะ ทางเลือกนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกนะครับนี่ใครชอบค่อยว่ากันนะครับใครว่าค่อยจัดนะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ขอเลือกที่ห้านะ ห้านะครับอืม ขอเลือกที่ห้านะครับอืมอันนี้เป็นทางเลือกเฉยๆนะครับตามนี้เลยนะครับอืมครับ ครับอ่าจดเอาเลยครับคราวนี้ เดี๋ยวเราก็มาเน้นกันนะครับขอเลือกที่ห้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เด่นบนนะสาม สี่ ห้า หกนะครับ ฟันธงที่ห้าก็อยู่ตรงนี้นะครับตามนี้นะครับ อันนี้เป็นทางเลือกเนี่ยอ่ะ ขีดข้อมไว้หน่อย เกิดบางคนว่าเอ้า เดี๋ยวให้ไม่จริงใจอีกเนาะ <laughs> เลือกเอากันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะอ่าครับอืมครับตามนี้เลยนะครับ อ่ รูดวิ่งที่ห้าเป็นหลักนะครับรอบเที่ยงนะ รอบเที่ยงนะครับ รูดทั้งสี่ตัวก็ไม่เป็นไรนะ ขอให้รูดเฉพาะบน รูดทั้งสามตัวก็ไม่เป็นไรขอให้รูดเฉพาะบนอย่าไปรูดล่างนะครับ รูดบนอย่างเดียวก็พอจะได้ อยู่นะครับประมาณนี้นะแต่ว่ามันได้น้อยเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปเดี๋ยวอันนี้ลบออกนะครับจะได้ ไม่ลกตาเดี๋ยวว่าหลายตัวอีกเอาเฉพาะอันนี้นะครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับหุ้นไทยเที่ยง ก็มีตามนี้นะครับโชคดีโชคดีครับขอให้ทุกท่านเฮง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 นะร่ำร่ำรวยๆวันนี้วันศุกร์ด้วยนะขอให้ จะได้มีเงินใช้วันจันทร์ไอ้วันเสาร์อาทิตย์นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ